สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nine Entertain Weekend ข่าวบันเทิงมากมายในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวอัปเดตไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กับเราสองคนผมไทยรณชัยศรีขันธ์ครับ
แล้วก็ออนพัทธิราค่ะ
ครับผมนะฮะมาเริ่มข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะฮะ เพราะว่าเป็นข่าวที่ทุกคนเนี่ยพูดถึงนะฮะนั่นก็คือเรื่องของน้ำท่วมนั่นเอง
ใช่ เป็นช่วงนี้ที่ต้องแบบเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามเพราะว่าหลายจังหวัดมาก
นะครับ ใช่นะฮะ
ๆ ที่เจอกับปัญหาน้ำท่วม
ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงด้วยคุณผู้ชมครับหนึ่งในคนบันเทิงที่ถูกน้องน้ำเข้ามาเคาะประตูถึงหน้าบ้านเลยนะฮะนั่นก็คือหนุ่มมิกค์ทองระย้านั่นเองนะครับ
จริง ค่ะ ใช่แล้วนะคะ จะได้เห็นใน Instagram Story ของหนุ่มมิกค่ะ บ้านที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยแหละ
ครับ
ซึ่งเขาก็ได้เห็นนะคะว่าคุณแม่เนี่ยกำลังขนของขึ้นที่สูงกันแบบชุลมุนเลย
อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยตามภาพเลยน้ำเข้ายึดพื้นที่บ้านชั้นหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้ ยมาเยอะมากจริงๆนะคุณผู้ชมฮะ
อย่างโต๊ะเก้าอี้เนี่ยเห็นไหมคุณก็คือต้องยกแบบซ้อนกันให้มันสูงนะ
อืม
เพราะว่าไม่งั้นก็คือไม่ได้นะ
ใช่ครับ
เพราะว่าข้าวของตอนนี้ก็ยกซ้อนๆกันไว้นะคะ ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยก็เก็บขึ้นไปชั้นสองไปก่อนเลยนะ
โอ้
ยังไงก็ตามนะคะ ขอให้สถานการณ์น้ำท่วมดีขึ้นไวๆในทุกพื้นที่เลย แล้วก็อย่างที่บอกแหละว่าเราต้องเฝ้าระวังเนาะ
อืม ใช่ครับผม
แล้วก็ติดตามกัน บางคนรู้สึกว่า เอ้ย ใกล้แล้ว ก็ต้องเตรียมพร้อมกันไว้ก่อน
ถูกต้องนะครับอา ไนน์เอ็นเตอร์เทนเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะครับผมขอให้ผ่านไปไวๆเนาะ
ค่ะ อืม
ครับไปกันต่อที่ข่าวแบบว่าหวานชื่นหัวใจกันบ้างนะครับผมซึ่งเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้แบบว่าเรียกว่าแบบ <coughs> หลายคนนี่ก็แบบอุ๊ยตกใจกันเลยนะเออเพราะว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ของสาวเจนนี่รัชนกนั่นเองนะฮะที่ประกาศว่าเธอเนี่ยตั้งครรภ์แล้วเรียบร้อยนะครับผมเมื่อวานนี้หลายคนก็แบบเฝ้าดูว่าเอ๊ะคู่นี้เนี่ยความหวานเขาจะเป็นยังไงต่อ
ค่ะ ใช่ เขาต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ ก็คือมีการประกาศว่าตั้งท้องแล้ว หลายๆคนก็แบบ
อืม
อ๋อ เนี่ยเขาเพิ่งคบกันมาประมาณ ห้า เดือนเอง แต่ว่าความหวานเนี่ยก็ไม่ได้น้อยลงนะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ หนุ่มยิวฉัตรมงคลเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าได้คุกเข่าของสาวเจนนี่ตามคลิปนี้เลย ขอแต่งงานบนเรือหรูกลางทะเลนะคะ
ใช่ฮะ
ซึ่งเจนนี่เนี่ยเขาก็เขียนเล่าไว้ด้วยว่าโดนหลอกให้มาเที่ยวทะเลอ่ะ แล้วก็ถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน
ครับ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ หนุ่มยิวก็มีการแกล้งนะคุณ
ครับ
ทำแบบ <gasps> แหวนตกโอ้ my god แหวนตกน้ำ
เออทำหวานตกน้ำ
แล้วดูหน้าเจนนี่ก็คือช็อตนั้นน่ะ เหวอไปเลย อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของพวกเขากันค่ะ
ครับ
พูดดังๆ แต่งงานกันนะคะ เฮ้ยพี่ยิวมันหล่นไปไหน เอ๊ะ เออแม่ อันเอ้ย
โอ้โหหวานกันจริงๆนะฮะอืมเจนนี่เขาบอกนะฮะว่าไม่ต้องการอะไรไปมากกว่าครอบครัวที่แสนอบอุ่นและก็สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็จะตั้งใจเลี้ยงลูกเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับพร้อมทั้งสัญญาว่าจะทำหน้าที่ภรรยาและก็แม่ของลูกให้ดีที่สุดด้วยนะฮะสักขีพยานในนาทีสำคัญของทั้งคู่นะฮะก็คือคุณแม่กับน้องสาวก็อยู่ด้วยนะฮะอบอุ่นน่ารักมากๆเลย
น่ารักนะ อืม ค่ะ ดีมากเลย ก็เป็นการสร้างครอบครัวใหม่นะคะ อย่างสมบูรณ์แบบเนาะ
ครับ
ยังไงก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วย แล้วก็รอเจอนะน้อง
ครับ
ตอนนี้ห้าเดือนอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง
ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ว่าเอ่อเขาเขาจะตั้งชื่อน้องว่าอะไรเออ
อ๋อคบกันห้าเดือนแต่ว่าตอนนี้ท้องแล้วขออภัยค่ะสับสนแต่ว่าต้องรอติดตามแหละว่าจะได้เป็นน้องเพศอะไรเพศหญิงหรือเพศชายอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวรอเขาประกาศอีกทีนึง
อ่าเขา ครับ อ่าใช่แล้วก็ตั้งชื่อลูกว่าอะไรด้วยนะครับ
ค่ะมาที่ความรักของคนบันเทิงกันต่อกันบ้างดีกว่านะคะเพราะว่า
ไป ครับผม
ไม่ใช่คู่แค่เจนนี่เท่านั้นที่หวานยังมีอีกหลายคู่มากๆเลยค่ะอย่างความเล่นใหญ่นะคะของเบสรักวนีที่ทำให้ตงตงกฤษกรเนี่ยช็อกไปเลย
ครับ ใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็นความน่ารักความรักของอั้มพัชราภาก็มีนะครับผมรวมถึงฝั่งหมากคิมนี่ก็โอ้โหหวานไม่แพ้กันเลยนะฮะแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าสาวโบว์เมลดาตอนนี้นะฮะสถานะหัวใจของเธออืมมีคน
อุ๊ย ยังไงคะเนี่ย
เข้ามาจับจองหรือยังจ๊ะ
คนโสดอะเนอะขยับตัวทำอะไรก็ถูกโฟกัสเรื่องความรักตลอด ล่าสุดนางเอกสาวโบว์เมลดาโพสต์แคปชั่นว่าจีบหนูหน่อย รู้นะว่าแกล้งหยอดตามประสาสาวโบ แต่ใครแซวก็ไม่เท่าคนเนี้ยหนุ่มอาเล็กธีรเดชที่แฟนๆแห่จิ้นกันเกรียวกราวอารอดูกันต่อไปว่าคู่เนี้ยจะแค่คู่พี่น้องคนสนิท จากการที่ได้เล่น เอ็ม วี คู่กัน หรือจะมีลุ้นสานสัมพันธ์กันในอนาคต และก็ไม่รู้ว่าแคปชั่นนั้นของสาวโบแรงเกินต้านไปหรือเปล่า เพราะสุดท้ายเจ้าตัวต้องเปลี่ยนมาเหลือแค่อีโมจิเท่านั้นล่ะค่ะ เผลอแป๊บๆซุปตาสาวอั้มพัชราภาก็มีไฮโซหนุ่มพกประธานวงอยู่ข้างตัวข้างใจมาถึง สี่ ปีแล้ว ใคร request อยากเห็นรูปคู่มาดูทางนี้ เพราะทั้งคู่งัดรูปหวานๆมาโพสต์ anniversary เอาใจกันและกัน ฉี่อ้ำนะบอกว่าอยู่ทนอยู่นาน ส่วนหนุ่มพกถามกลับว่ายังไม่เบื่อกันใช่ไหมหุยคำตอบเนี้ยก็มีแต่สองคนที่รู้กันในใจอะเนอะ แต่ที่ลุ้นหนักมากก็ความใจกล้าของหนุ่มพกนี่แหละ ที่งัดรูปตอนสาวอ้ำหลับมาโพสต์แถมบอกไอจีใครคนนั้นรอด งานนี้ไม่รู้ด้วยนะ เคลียร์กันเองจ้า ส่วนคู่รักหมากคิมหวานไม่มีพัก เมื่อครั้งโพสต์ซึ้งถึงกันในวัน Anniversary แปด ปี ก็ว่าสัมผัสได้ถึงความรักที่มีให้กันแล้วนะ แต่ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะยังโพสต์รูปรัวๆทั้งรูปเดียวที่ผลัดกันเป็นช่างภาพ และรูปคู่ที่ดูก็รู้ว่าแฮปปี้กับทริปนี้มากๆ ใครอยากรู้ว่าสต็อกรูปแน่นขนาดไหน หมากคิมเขามีคำตอบค่ะ
เยอะมากอ่ะ นี่ยังไม่ได้กลับไปล้างฟิล์มเลยนะ อยากเห็นปะล่ะ
อืม
เอา service แฟนๆดีไปอีก ใครรู้กันว่ารักเนี้ยทำยังไงถึง love กันมาได้ แปด ปีอะเนอะ
ก็ไม่ทำตัวให้น่าเบื่อค่ะ
ใช่ครับ ก็ถ้ารู้ว่าทำตัวน่าเบื่อก็เลิกทำซะ สิ่งที่สำคัญก็คือคนที่อยู่ตรงหน้านะครับ
รูปคู่ไม่ค่อยมีแต่ความรักดีๆมีให้กันตลอดเพราะหนุ่มมาริโอเขาขยันไปคอมเมนต์ในไอจีแฟนสาวจันจิจันจิรากับคลิปเต้น cover สุดแซ่บแถมบอกเห็นมาตลอดก็ต้องมีโพสต์ชมกันบ้างอะ
ชอบนะแต่ติดตามผลงานน้องเขาอยู่ ชื่นชม อ๋อเขามีไอดอลมาพี่น้องลิซ่า
หวานฉุดสุดไม่อยู่ต้องหลีกทางให้เบสรักวนีที่ควักเงินแสนเช่าป้ายโฆษณาจอ แอล อี ดี หน้าเซ็นทรัลเวิลด์อวยพรวันเกิดอายุ ยี่สิบหก ปีให้แฟนหนุ่มตงตงกฤษกรบอกให้รู้ว่าหนูรักพี่มากแค่ไหนพร้อมควงแขนกันไปยืนชมเก็บโมเมนต์ดีๆไว้ในความทรงจำร่วมกันแถมโพสต์ซึ้งถึงฝ่ายชายบอกรักและขอบคุณความรักที่มีให้กันตั้งแต่วันแรกและดูแลกันมาตลอดอย่างจริงจังและจริงใจพร้อมยกให้หนุ่มตรงๆเป็นคนในครอบครัวขอให้อยู่กันไปนานๆค่ะฟากหนุ่มตรงๆก็โพสต์กลับซึ้งไม่แพ้กันละบอกอยากอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆขอให้จับมือกันไว้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นและช่วยกันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดโอ้ใครไหวไปก่อนเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห แสบตา
คู่นี้สุดยอดจริงๆ
ความรักนี่มัน
แสบตาเลย
<laughs> ช่างจ้าจริงๆจ้าซะเหลือเกินเลยค่ะคุณผู้ชม
ชีวิตนี้อยากจะเจอแบบนี้บ้างจังเลย
เออทุกวันนี้ถ้าทำได้คือคงได้แป๊บโปสเตอร์กระดาษ เอ สี่ เท่านั้นแหละที่คนเขียนให้
เออปริ้นปริ้นแบบหมึกไม่มีด้วย
เออเขียนเองด้วยประเด็น
โอ้โหจบเลยนะ
อ่ะ ยังมีอีกไหมคะ ความรักไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว
ครับ ใช่ฮะอีกคนนึงนะอีกคู่หนึ่งแพนเค้กเขมมะนิดนั่นเองนะคุณผู้ชมครับคือเมื่อวานเนี่ยแม่แพมก็คือคุณแม่ของแพนเค้กนะฮะก็เดินทางมาร่วมมอบของบริจาคให้กับผู้ที่ประสบภัยโควิด สิบเก้า นะครับกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนของเราก็ได้เปิดใจแบบ exclusive เลยนะฮะบอกว่าที่จริงแพนเค้กกับพี่หมีเนี่ยที่จริงนะเขาทั้งสองคนเนี่ยไปดูฤกษ์แต่งงานมาแล้วด้วยนะครับผมแต่ว่าจะเป็นวันไหนเนี่ยเดี๋ยวให้เจ้าตัวมาบอกเอง
โอ้ ค่ะถึงแม้ว่าจะล้วงเรื่องหัวใจอาจจะยังไม่ได้นะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเจ๊บ่าวอะพร้อมแล้วค่ะที่จะล้วงกระเป๋านางเอกสาวแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
อืม ครับ ครับ
เปิดเป๋าซุปตา
ได้เวลาเป็นเป๋าซุปตาแล้วค่ะอยู่กับดรเขมนิจค่ะ
ว้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ด็อกเตอร์แล้วคุณค่ะ
ยังไม่มีใครเรียกแพนแบบนี้เลยนะคะเนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะพี่หวา
เป็นด็อกเตอร์แล้วลดมากเป็นไงบ้างวันนี้กระเป๋า
วันนี้กระเป๋ากระเป๋าจริงๆอ่ะ
แน่นมากคุณ
แน่นมากแล้วก็หนักมากโดนว่าตลอดว่า
คือคุณแบกอยู่ทุกวันเลย
ทุกวันแล้วจริงๆไม่ได้มีใบเดียวพี่หวาจะต้องมีเป็นกระเป๋าลากหนึ่งใบเพราะว่าแบกไม่ไหวแล้ว
ถ้าถึงขั้นลากเลย
มัน ต้องถึงขั้นมีกระเป๋าลากหนึ่งใบแล้วก็มีกระเป๋าถือลงไปอีกแล้วก็มีกระเป๋าใบเล็กอีกโอ้ยไม่รู้จะเยอะอะไรขนาดนั้นค่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่กระเป๋า นี่กระเป๋านางเอกเหรอคะเนี่ย
นี่ จริงกระเป๋าคือของจำเป็นไปหมดทุกอย่างเลยอะพี่หวา
โอ้หนักมาก
หนักไหม
กิโลไม่ต่ำกว่าสามโล
ไม่ต่ำกว่าสามเดินแล้วหูแบบแขนและกล้ามขึ้นเลยอะ
อ่ะไหนเปิดซิมีอะไรบ้างคะวันนี้
ค่ะ เออเอาเป็นของจำเป็นนะคะที่มีทุกวันอันหนึ่งคือเป็น
Okay.
iPad ค่ะ
อ่า
ม
พกีไปเพื่อไงต้องเรียนต่างๆนานา
อ่าโอเคเรียนอะชอบเป็นคนชอบจด
อ่า
บางทีจดปฏิทินจดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องงานเรื่อง
อ่า
ชอบวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีแต่งรูปคือทุกอย่างก็จะทำใน
อ่า
iPad หมด
ต้องแต่งรูปด้วยเหรอ
ต้องแต่งตลอดเวลาไม่มีไม่เข้าแอปนะคะ มาพร้อมกับกล้องค่ะ กล้องก็ต้องมีส่วนตัวเอานี่อะไรเนี่ยถุงมือออกกำลังกายก็มาโผล่อยู่ในนี้ด้วย
อ่า สำคัญแล้ว ถุงมือใคร
ถุงมือดิฉันเอง
แน่หรือเปล่า
<laughs> เอ๊ะหรือถุงมือใครเนี่ยใหญ่เชียว
ไปหลงไหลกล้องได้ยังไงจริง
คือจริงๆก็เหมือนเป็นเพิ่งมาช่วงหลังที่รู้สึกว่าแบบชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หกหลัก
ฮะ
กี่หลักฮะเจ็ดหลัก
หนึ่ง หกค่ะ หกค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกล้องค่ะมีกล้องฟิล์มอีกจริง
เธอเธอขายกล้องเหรอ
นี่ก็คือเอ่อกรุกกริกแล้วก็แบบคือชอบ
อ่ะก็ต้องมีกล้องฟิล์มด้วย
กล้องฟิล์มก็คืออยากเล่นไงพี่หวา
อ๋อมันแตกต่างกันเนาะมนต์เสน่ห์มันแตกต่างกัน
ใช่ใช่ใช่มันก็คนละ feel กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะขาตั้งกล้องก็มาจ้ะ
เอาไว้ไลฟ์สด
เออเอาไว้ถ่ายรูปตั้งกล้องถ่ายอะไรตัวเอง
อ๋อเราไม่มีคนอยู่
ไม่มีคนอยู่ทำเองทุกอย่างค่ะ
พวกขาเทียมจาก
จำเป็นนะจริงๆแล้ว
เอามันสำคัญนะจะไปยื่นมืออีกก็ไม่ได้นะเมื่อยมือ
มัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องมีแบบเครื่องทุ่นแรงนิดนึงอันนี้เป็นเอ่อกระเป๋าถุงผ้าค่ะ
อาถุงผ้า
เวลาไปช้อปปิ้งไปอะไรก็คือต้องมีติดตัวไว้เลย
สวยแล้วก็
รักโลกต้องรักโลกด้วยมีนมนะคะต้องเป็นนมอัลมอนด์อีกต่างหาก
รักโลกด้วย
<laughs> เพื่อสุขภาพเอออะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าเออกินแล้วมัน
ลดความอ้วน เธอผอมแล้วนะ
เออมันไม่รู้เราสร้างความแบบเลี่ยงไงเลี่ยงเราก็ไปกินอย่างอื่นแทนไงพี่หวา
เธอฉันกินถึงทุกอย่างเลยฉันพกมันหมูอย่างเงี้ย
เออ ต่อไปคือช้อนส้อมค่ะ อุ้ยเหลืองมาก เหลืองมากนี่เพราะว่า
เดี๋ยวก่อนยังไงอ่ะ
เหลืองมากเพราะว่าไปกินอันนี้แกงเห็ดแครงแล้วมันมีเครื่องแกงแบบแกงเหลืองมันก็เลยช้อนติดเลยค่ะสีเหลืองสะบักสะบอมมาก
อ่า อ่า อ่าฝีมือคุณแม่ฝีมือคุณแม่เหรอ
ซื้อค่ะฝีมือซื้อแว่นกันแดดนะคะก็ต้องมีเยอะไหม
อุ้ยสีสันมากนะคุณขา
คือไม่มีสีเรียบๆเลยค่ะมีแต่สีสันแบบว่าสดใส
ใส่แล้วสวยเลยไหมคะแว่นอันนี้ใส่แล้วสวยเลยไหมคะ
อะไรนะคะใส่แล้วถ่ายรูปขึ้นค่ะ
อำพรางเหรอ
อำพรางคือถึงแม้ว่าหน้าจะไม่แต่งอะไรเลยแต่เรามีแว่นก็ช่วยได้
อ๋อคือหน้าสดก็จบได้
ใช่เหมือนที่หวาปากแดงอันเดียวก็อยู่ได้นี่พออันนี้ก็แว่นกันแดดอีกค่ะพกพกกันทำไมสองอัน
เธอ เธอมีกี่ตาคะ
นี่ในกระเป๋าในรถนี่มีเยอะกว่านี้อีกนะพี่หวาอันนี้ที่คาดผมค่ะ แบบ baby hair fly away อะไรเงี้ย
เขาชอบสีสันเนาะว่าไปแล้วอะ
โอ้ใช่นี่เป็นแบบเน้นเน้นสีเน้นสีใช่ค่ะอันนี้เป็นของจริงในกระเป๋าไม่ได้
เป็นคนมีสีสัน
อิฟแอปใด
เพราะนางจะกลับบ้านนางจะก็ไปยกมันก็ไปฉุดนางมา
ๆใช่ จริงๆค่ะมีทุกอย่างอาหวีกันหวีน้อยก็ยังมีเยินเยินเยินมาก
เดี๋ยวก่อนเธอ
เยินมาก
เธอนี่มีตุ๊กตาปะเนี่ย
เนี่ยจริงมันเหมือนเหมือนไม่ได้มันสวีจริงได้มันก็พอได้อยู่สครับ
เดี๋ยวก่อน ไม่มี มีแพนเค้กกันอย่างเงี้ย
แล้วเยินมากเลยอะ
เธอ
จะอยู่ในกระเป๋าแบบขรุขระมากจริงเพื่อนก็ตัวนิดเดียวน่ะเราก็ใช้ใช้งานเพื่อนหนักนิดนึงอะค่ะ
ก้านมันก็หักงอหมดแล้วนะคะ ของเยอะเหมือนกันเนาะวันวันหนึ่ง
เยอะพี่ว่าเยอะมากนี่คือส่วนหนึ่งยังมีแบบที่ชาร์จโทรที่ชาร์จสายชาร์จต่างๆอะค่ะ
อ่า
ก็มีประมาณ สี่ห้า อันพร้อมหัวชาร์จก็ชาร์จ iPad ชาร์จธรรมดา
ใส่ชาร์จสี่ห้าอันเลยเหรอ
ใส่สี่ห้าอันเลยเยอะมากแล้วก็ซื้อแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้
เธอเป็นองค์การโทรศัพท์หรือเปล่า ตอนนี้ผลงานเธอมีอะไรบ้างผลงานตอนนี้
มี Baby Rose by Pancake ค่ะ มี Teddy House นะคะ แล้วก็ของคุณแม่เองก็คือตอนนี้ทำน้ำผลไม้ปั่น
อ่า
อ่าใครที่แบบเอออยาก
สาย healthy เนาะ
ลองทานสาย healthy อะไรเงี้ยลองทานได้นะคะ เข้าไปดูในร้านของแม่คือ Mommy Pam Kitchen
เออเลิศ
เออเยอะไหมคะ
บ้านนี้จะรวยไปไหนอ่ะ
โอ้ยสาธุ
เขาขยันจังเลยบ้านเนี้ย
เรียกว่าขยันดีกว่า แต่ว่าเอ่อสิ่งที่ได้กลับมานี่เราก็คือเรายังต้องทำไงพี่หวาเราก็ยังหยุดไม่ได้เราก็หาอะไรกันสนุกสนุกทำกันตลอดค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณแพนเค้กมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของเยอะมาก
ต้องบอกว่าธุรกิจก็เยอะไม่แพ้กับของในกระเป๋าเลยจริงๆ
สามกิโล
เยอะมากคือแบกกันกล้ามขึ้นนะ
ครับ เยอะนะหนักนะ
แล้วคือเหมือนกระเป๋าโดเรมอนอะคือมีทุกอย่างเลยอะ
เอาไปทุกอย่างเลยนะฮะขอบคุณพี่วาวาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเสาร์อาทิตย์นี้ฮะถ้าไม่ได้ออกไปไหนนะครับเปิดช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบของเราไว้เลยนะครับเพราะว่ามีรายการดีๆเด็ดๆโดนๆเพียบวันนี้มีน้ำจิ้มมาให้ชมกันครับ
เสาร์นี้บ่ายสองโมงตรง สอง ชั่วโมงเต็มอิ่มตามกันต่อกับซีรีส์แดนมังกรกระบี่เย้ยยุทธจักรที่สร้างจากนิยายดังของกิมยงพร้อมชมความอลังการของ special effect ตระการตา
ข้าคิดว่าใช้การฆ่าสยบการฆ่า เป็นการแก้ที่ ปลายเหตุ
และทัพนักแสดงชื่อดังทั้งติงกวนเซิน
ข้าแสวงหากระบี่คนเป็น
ติงวีซีเซียฮาวจิงและอีกคับข้างที่จะมาแย่งชิงความเป็นหนึ่งในยุทธจักรค่ะ
ไม่ใช่กระบี่ฆ่าคน ติดตามชม กระบี่เย้ยยุทธจักรทุกวันเสาร์และอาทิตย์บ่ายสองโมงตรง
ที่พญาละแวกมันตรงเข้ามาโจมตี เนื่องด้วยเพราะมันรู้จุดอ่อนของเมืองโคราชทั้งหมดทั่วแล้ว
เมื่อพระยาจีนจันตุก่อกบฏกับเมืองหงสาทำให้พระนเรศต้องทูลเกล้าขอปรับกลรบที่พวกศัตรูคาดไม่ถึงแม้คนจะน้อยแต่เชื่อว่าจะเอาชนะทัพใหญ่ของศัตรูได้ติดตามซีรีส์แห่งสยามแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเดอะซีรีส์ภาคประกาศอิสรภาพเสาร์อาทิตย์นี้หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติค่ะ
ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ
ส่วน สิบโมงครึ่งวันอาทิตย์นี้มาเข้าครัวไปพร้อมกับพลพรรคนักปรุงพลัสพบกับพลตันทัศเทียนและเชฟยิส
พลพรรคนักปรุงพลัสสัปดาห์นี้ขอต้อนรับเทศกาลกินเจที่กำลังจะใกล้มาถึงแล้วนะครับ
ที่จะมาเปิดเตาปรุงเมนูสารพัดรูปแบบทั้งพาสต้าและเมนูที่ทานคู่กับข้าวและขนมปังต้อนรับเทศกาลกินเจที่กำลังจะมาถึงเตรียมปากกาจดสูตรความอร่อยพร้อมกันที่หน้าจอช่องเก้าเอ็มคอท
ด้วยเมนูเจสารพัดรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเมนูพาสต้า เมนูข้าวเมนูที่ทานกับขนมปัง หรือเมนูแกงแบบไทยๆเรียกว่าหลากหลายจริงๆห้ามพลาดเลยครับ
เอช ดีหมายเลขสามสิบเลยจ้า
ติดตามชมนะครับ
เมาท์มอย ซอยเก้า เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ฮากันต่อเนื่องเพราะนายเธียเตอร์ขอนำเหนอภาพยนตร์หลวงพี่เท่งภาคสามรุ่นฮาเขย่าโลกซึ่งภาคนี้ยังคงได้โน้ตเชิญยิ้มมานั่งแทนผู้กำกับการันตีความตลกเช่นเคยแถมยังสอดแทรกข้อคิดดีๆตลอดเรื่องอีกด้วยโดยภาคนี้ได้นักร้องลีลาพลิ้วน้อยวงพรูมารับบทหนุ่มที่พยายามจะหลีกหนีจากโลกที่วุ่นวายจึงตัดสินใจบวชแต่สิ่งที่หวังก็ไม่เป็นดังที่คิดเพราะหลวงพี่น้อยกลับพบเจออุปสรรคมากมายทั้งในและนอกวัดติดตามความสนุกในภาพยนตร์ตลกคุณภาพหลวงพี่เท่งสามนี้ได้ทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบวันเสาร์นี้สี่โมงเย็นจ้า
อุ๊ยเลิศ
เพิ่งจะส่งผลงานเพลง Comeback มาหมาดๆนะคะสำหรับนักร้องเกาหลีค่ะ คีจากวงชายนี่ต้องบอกนะว่าคอนเซปต์เขาอะโอ้โหอย่างกับหนังไซไฟเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับและถึงแม้ว่าช่วงนี้จะไม่ได้เจอกับแฟนๆชาวไทยนะฮะแต่ก็ไม่ลืมกันนะครับส่งความคิดถึงฝากรายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทนมาครับ
สวัสดีครับ แฟนๆ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ผมชื่อคีครับ 맛있는 거 먹었던 거, 호텔에서 멤버들이랑 놀았던 거 이런 게 기억이 나고 태국 팬분들한테는 어, 처음 갔을 때가 잊혀지지가 않는데 저희가 생각한 것보다 너무 많은 분들이 오셔가지고 진짜 깜짝 놀라셨던 그 기억을 아직까지 갖고 지내는데요. 어, 그 열정 있는 모습을 요즘 많이 보지 못해서 좀 안타깝지만 꼭 이 모든 걸 이기고 나서 다시 태국 팬분들한테 가가지고 그 열정 있게 응원했었던 그 모습을 다시 보고 싶다는 생각을 하곤 합니다. 태국 팬분들이 가진 특별한 점을 생각했을 때는 굉장히 열정을 표하는 데 있어서 굉장히 순수한 것 같아요. 그러니까 뭔가 숨기거나 이런 게 아니라 좋으면 좋아하는 걸 표현하고 그것보다 더 좋으면 더 좋게 표현하고 엄청 좋으면 엄청 표-, 좋아하는 거를 얼굴이나 목소리나 뭐 몸짓에서 숨기지 않는 점이 저는 태국 팬분들의 가장 큰 네, 특징이 아닐까 생각합니다. กงเทพร้อนมากๆ ขอบคุณครับ ผมรักคุณโรตี 뭐 있지? 봄츠 아, 쪼라케 악어 맞나? 맞을 거야 아마. 그 정도? 네, 앨범 배드 러브의 포인트 안무는요, 이렇게 근육을 자랑하듯이 이런 안무가 있습니다. 그리고 약간 배트맨 포즈 같은 이런 포징이 특징입니다. 평화의 교류를 해야겠죠. 제 앨범을 하나 줄 것 같고요. 우린 너희와 그렇게 크게 다르지 않다라는 걸 보여주고 싶고, 어, 다가가기 위해서, 다가가기 위해서 뭐 음악도 들려주고 술도 먹고 하면 괜찮아지지 않을까요? <laughs> 우리나라엔 이렇게 좋은 게 있단다 라면서 알려줄 것 같아요.
아, 저는 생각보다 저는 두려움이 많은 사람입니다. 무서워하는 게 많아요. 일어나지 않은 일에 대해서도 굉장히 두려워하고 걱정하고 무서워하는 면이 있어서 좀 그래서 준비를 많이 하는 건데 그냥 주위에선 제가 되게 오히려 결단 있고 용기 있는 사람으로 봐줄 때가 참 많은 것 같네요. 팬분들 못 만난 지 너무 오래됐는데 항상 어, 제 에스엔에스나 또 다른 곳에서 어, 사랑을 많이 표현해 주셔서 너무 감사합니다. 항상 지켜보고 있고요. 또 저를 지켜봐 주셔서 너무 감사해요. 이번에 Bad Love 나왔으니까 많이 들어주시고요. 어, 태국에 가서도 또 Bad Love 공연할 그날을 기다리면서 어, 우리 같이 음악으로 즐겁게 지내보면 좋을 것 같습니다. ขอบคุณครับ 바이바이.
โอ้
ใครสอนภาษาไทยเขาเนี่ยอยากรู้ก่อนเลยกรุงเทพร้อนมากๆ
สอนเขาว่า
ผมชื่อจระเข้ <laughs> เอ็นดู
สอนเขาว่าจระเข้เออ <laughs> น่ารักมากเลยนะฮะอ่าไหนๆเราเจอหนุ่มคีแล้วเราลาด้วยเพลงของเขาเลยแล้วกันนะครับ กับ Bad Love นั่นเองนะฮะ แล้วพรุ่งนี้ ไนน์เอ็นเตอร์เทน สิบเอ็ดโมงตรง มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันนะครับสำหรับวันนี้ไทยลาไปก่อน สวัสดีครับ